สินเชื่อเกียรตินาคิน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หรือสมัครผ่านแอปก็ได้ KKP Personal Loan คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อ KKP Personal Loan จาก KKP หรือธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครได้ทั้งทางเว็บไซต์ธนาคาร สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณจะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile หรือไปสมัครที่ธนาคารโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่ใช้ธนาคารเกียรตินาคินภัทรเป็นหลักเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีบัญชี KKP อยู่แล้วนะ ผมให้ 5.5 เต็ม 10 นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบัญชีเนี่ยเอา 4.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับ โดยผมก็จะบอกด้วยนะครับว่าแต่ละคะแนนเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาจากไหนบ้างนะครับนะ แล้วก็ต้องบอกกันมิจฉาชีพมาแอบอ้างด้วยนะครับ KKP เนี่ย Personal Loan สามารถสมัครได้ในแอป KKP Mobile เว็บไซต์ KKP หรือที่สาขาเท่านั้นนะครับ ไม่มีการสมัครผ่านข้อความ Line Facebook TikTok ใดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องโอนเงินก่อนจ่ายเงินก่อนเนี่ยคือคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% นะ ใครสนใจเนี่ยสามารถกดติดตามได้ทั้งเพจ YouTube และ TikTok ได้เลยนะครับ โดยจุดเด่นที่เขาแนะนำนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล ผ่อนสบาย ดอกเบี้ยต่ำ อนุมัติไวให้วงเงินสูง สมัครง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน วงเงินอนุมัติสูงสุด 2 ล้านบาท รับเงินสดภายใน 1 วันหลังจากอนุมัติแล้ว ผ่อนสบายกับดอกเบี้ยลดต้นลดดอก ทีนี้มาดูเกณฑ์ของผมบ้างนะครับนะว่าเต็ม 10 เนี่ยหักอะไรไปบ้างนะ อันแรกกับอันที่2นะครับ ไม่ต้องไปธนาคาร ไม่ต้องยืนยันตัวตนเนี่ยสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่เสียคะแนนในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบัญชีเนี่ยก็ต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารอยู่ดีนะครับ ก็หัก1คะแนนละกัน ไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือน ไม่ต้องส่งเอกสารอื่นนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องส่งทั้งคู่นะครับ ทั้งสลิปเงินเดือนและเอกสาร statement ต่างๆนะครับ รู้ผลภายในวันรับเงินทันทีเนี่ยก็ไม่ได้ทั้งคู่นะครับ ต้องรอ 1-3 วันทำการถึงจะรู้ผล และรอรับเงินอีก 1 วันนะครับ หลังจากอนุมัติแล้ว อันที่ 7 นะครับ ลงทะเบียนไม่เยอะมากนะครับ อันนี้โอเคไม่ว่ากันนะ เพราะส่วนใหญ่ธนาคารก็รู้รายละเอียดของเราอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อันที่ 8 ลูกค้าใหม่ได้ อันที่ 9 นะครับไว้ตัดคะแนนเพิ่มเติม ซึ่ง KKP ตัวนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะครับ อันที่ 10 นะครับ ผมยังไม่ได้กู้ตัวนี้นะครับ ก็เลยหักไปครึ่งนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีบัญชี KKP นะครับ ผมก็จะให้คะแนน 5.5 เต็ม 10 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบัญชีเนี่ยก็จะให้ 4.5 คะแนนเต็ม 10 แทนนะรายละเอียดนะครับ เงินก้อนโอนเข้าบัญชีเสียดอกเบี้ยทันที ไม่ใช้ก็เสียเงินนะครับ เพราะว่าเขาโอนเงินมาให้เราแล้วนะ วงเงินสูงสุด 2 ล้านบาท หรือไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ ดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี หรือหมื่นละ 7 บาทต่อวัน ถ้ารายได้รวมเฉลี่ยสูงเนี่ย ดอกเบี้ยก็จะลดลงด้วยนะครับ ต่ำสุดเนี่ย ดอกเบี้ย 11.99% ต่อปีนะครับ เป็นแบบลดต้นลดดอก จ่ายเงินได้ โปะได้ ปิดได้ ลดดอกเบี้ยทันทีนะ ผ่อนชำระนานสุด 60 เดือน คุณสมบัตินะครับ สัญชาติไทย อายุ 20-60 ปี มีรายได้ประจำต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร ผ่านการทดลองงาน และมีสลิปเงินเดือนนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับ สลิปเงินเดือนตัวจริง หรือหนังสือรับรองรายได้ไม่เกิน 2 เดือน สำเนารายการเดินบัญชีย้อนหลัง statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ นับจากปัจจุบัน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์เฉพาะเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ได้เงินไปใช้ยามฉุกเฉินหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครกู้ผ่านแล้วรบกวนนิดนึงนะครับ มาบอกหน่อยนะครับนะ เพราะว่าการกู้ผ่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจเชิงบวกให้กับคนอื่นๆนะครับ ลองนึกดูครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดคลิปอะไรบางอย่างไป สินเชื่อตัวเนี้ยคุณกู้ผ่านอ่ะ แต่ทุกคนมาบอกหมดเลยว่ากู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านอ่ะ คนต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะไม่กล้ากู้กันใช่ไหมครับ ดังนั้นมาช่วยกันหน่อยนะ บอกว่ากู้ผ่านก็จะช่วยคนอื่นเนี่ยเห็นมีกำลังใจได้ขึ้นเยอะเลยนะ สินเชื่อที่ผมเอามาเนี่ยมันกู้ได้จริงนะครับนะ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ว่าเอามาเสร็จแล้วเขาอาจจะปิดไปแล้ว เขาอาจจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยทำให้มันกู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วหน่อยนะครับนะ ให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ฟังจบตรงนี้เลยนะครับ อยากจะช่วยง่ายๆก็ได้เลยนะครับนะ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสินเชื่อธรรมดาเลยนะครับ คุณก็สมัครตามปกตินั่นเองนะครับ ส่วนผมก็ได้ค่าขนมกันนิดนึงนิดนึงนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือจะซื้อของซื้อขนมผ่านแอป Shopee Lazada ก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออม แนะนำเรื่องสินเชื่อก็จริง แต่ไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการสร้างรายได้ใหม่ ต้องการสร้างอาชีพใหม่ หรือว่า คุณน่ะ ประสบปัญหาอะไรบางอย่าง อุบัติเหตุเนี่ย คุณจะไม่ต้องใช้เงินด่วนเนี่ย คุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับ เก็บวงเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามจำเป็นจะดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านปัญหาวิกฤตการณ์การเงินในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ